แอลคันนี้ได้สเกิร์ตมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมได้มารอบคันเลยครับ
จากห้างเหรอ
ใช่ครับจากห้างเลย
โอ้โหสวยนะโฉบเฉี่ยวมากๆ
ครับ
เซ็นเซอร์หลัง 2 จุด มีกล้องหลังด้วยนะ สปอยเลอร์หลัง สีนี้หายากด้วย
ใช่ครับ
ล้อแม็ก 15 นิ้วนินจายาง Bridgestone เฮ้ย ตัดลิ้นแดงรอบคันเลย
ใช่ครับ
สวยจริง ไฟหน้ามี daylight ด้วยนะครับ นี่ daylight 2ตำแหน่งตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งกระจังหน้าโครเมียม ด้านข้างมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับ คันนี้เป็น keyless นี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ keyless ครับ push start
push start ด้วยนะครับ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยนะครับ เครื่องยนต์ iVTEC ด้วย มาดูภายในหน่อย คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 109,000 กิโล กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่ง จอ built-in มาเป็นของ Pioneer แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้ มี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเลย ส่วนภายในห้องเครื่องคันนี้นะ อย่างเนียน ดูน็อตฝากระโปรง winch โค้ดอยู่ครบหมดแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆปั๊มเบรก ABS รอยอาร์คข้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเป็นเครื่องสี่สูบเรียงวางขวางมาขับหน้า แบตเตอรี่ใหม่ๆ ผ่อน 7,500 389,000 บาท